สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมาทำ หุ่นยนต์สายลับกันนะครับ ด้วย เซ็นเซอร์แสงนะครับ Light Sensor นั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อยากให้เข้าใจการทำงานของเซ็นเซอร์แสงนะครับนำมาประยุกต์แล้วก็มีทักษะในการออกแบบแล้วก็วางแผนนะครับ เรามาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับเซ็นเซอร์แสงและเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับเขาจะวัดค่าสูงสุดได้ 1024 ใช่ไหมครับ ก็คือสว่างนะครับ แล้วก็วัดค่าได้ต่ำสุดก็คือ 0 นั่นเองนะครับ แล้วก็ในการทำหุ่นยนต์สายลับเนี่ยนะครับ เจ้า mBot นี่ต้อง จับค่าเป็นอะไรครับต้องเซตค่าให้เขาเป็น ที่ 0 นะครับแต่ถ้าแสงมากกว่า 400 เนี่ย จะทำให้เขาทำไมครับ เราต้องเดินหนีแสงนะครับ เพราะว่าเราเป็นหุ่นยนต์อะไรครับ หุ่นยนต์สายลับนั่นเองนะครับ หุ่นยนต์สายลับต้องเดินหลบแสงนะครับ เดินหลบแสง โอเคไหมครับ เรามาดูกันนะครับ คำสั่งที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ Light Sensor นะครับแต่เราจะใช้เป็น on board นะครับ เพราะว่าที่บอร์ดของหุ่นยนต์เนี่ยก็มี Light Sensor เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมครับ แน่นอนครับหุ่นยนต์ mBot ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เรามาเริ่มเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์สายลับกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยมาที่ Event นะครับ เลือกปุ่ม Start Up ของเรานะครับ แล้วก็มาที่ Control เลือกคำสั่ง if then else นะครับ if then else คืออะไรครับเด็กๆ if then else ก็คือคำสั่งที่เมื่อเงื่อนไขเป็นจริงแล้วให้ทำอะไร แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จให้ทำอะไรใช่ไหมครับ จำกันได้นะครับสำหรับเงื่อนไขนี้นะครับ ต่อมาครับมาที่ sensing นะครับ เลือก Light Sensor นะครับตัวนี้นะครับ ไว้ใช้กับอุปกรณ์ Light Sensor ของเรานั่นเองนะครับ มาที่ Operator นะครับ เราจะให้หุ่นยนต์เนี่ย จับค่าแสงให้ได้มากกว่าเท่าไหร่ครับ 200 นะครับ ถ้าเขาจับ ค่าแสงได้มากกว่า 200 เขาต้องทำไมครับ หลบ แสงสีขาวจากไฟนั่นเองนะครับ หลบไฟนั่นเอง เพราะว่าเราเป็นอะไรครับ หุ่นยนต์สายลับใช่ไหมครับ เราต้องหลบไฟแสงสีขาวนะครับ โดยใช้คำสั่ง move forward นะครับ move forward ปรับกำลังเป็น 100 นะครับ จากนั้นใช้ wait second นะครับ ควบคุมการเดิน เป็น 0.5 นะครับ Copy มาครับ Duplicate นะครับ แล้วก็เราจะให้หุ่นยนต์เขาทำไมครับเลี้ยวซ้ายด้วยนะครับ เงื่อนไขตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า Light Sensor ของเราเนี่ย จับค่าแสงสีขาวได้มากกว่า 200 ก็จะทำการ เดินหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อที่จะหลบแสงไฟนั่นเองนะครับ แต่ถ้าจับค่าแสงได้น้อยกว่า 200 เนี่ยนะครับ ก็จะให้หุ่นยนต์ mBot หยุดอยู่กับที่นะครับ เราจะใช้ forever นะครับในการเช็คเงื่อนไขนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อัปโหลด เรามาดูผลลัพธ์ที่เราได้กันเลย เรามาดูนะครับหุ่นยนต์สายลับ เห็นไหมครับว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะเดินหลบแสงไฟสีขาวใช่ไหมครับ แล้วก็จะหยุดเพราะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยไม่สามารถจับแสงค่าแสงสีขาวได้นะครับ เห็นไหมครับว่าจะหลบแสงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ นี่แหละครับคือหุ่นยนต์สายลับที่เราเขียน
เป็นยังไงกันบ้างครับหุ่นยนต์สายลับของคุณครูก้อนหิน แนะนำให้เล่นในที่มืดนะครับ หรือเล่นก่อนนอนนะครับ ปิดไฟเล่นเราสนุกแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครูก้อนหินลาไปก่อนนะครับ พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ